ในโปรแกรม Blender ถ้าหากว่าเราต้องการให้มันแสดงว่าเรากดปุ่มอะไรคลิกเมาส์ ปุ่มไหน เราก็สามารถทำได้โดยการติดตั้งตัว extension ที่ชื่อว่า Screencast Keys นะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ยก็คือให้มาที่ตรงเมนู Edit แล้วก็เลือก Preference จากนั้นก็มาที่ Get Extensions กรณีที่เรายังไม่เคยติดตั้งเลย มันจะไม่อยู่ในรายการ แต่ถ้าเกิดเราติดตั้งลงไปแล้ว ก็จะมาที่แท็บ Add-ons ที่ extension ตัวที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือตัว Screencast S C R จะเห็นว่าไม่มีอะไรโชว์ขึ้นมา แสดงว่าเรายังไม่ได้ติดตั้ง ต้องติดตั้งลงไปก่อน S C R E E N ก็คือตัวนี้ Screencast Keys ก็กด ตรงนี้จะมีการแสดงรายละเอียด ไปดูที่เว็บไซต์ได้ เราก็เลือก install เพื่อติดตั้ง รอการติดตั้ง เท่านี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้ว จากนั้นก็มาดูที่ตรงเมนู Add-ons ก็จะเห็นว่ามันโชว์ขึ้นมาแล้ว ก็เป็นอันว่าเราติดตั้งเสร็จ แต่ติดตั้งเสร็จเนี่ย มันก็ยังไม่ได้มีการแสดงการกดแป้นพิมพ์หรือกดเมาส์ จำเป็นจะต้องไปเปิดใช้งานก่อน ก็คือให้มาที่ตรงแท็บด้านข้าง จากนั้นก็มาที่ตัว Screencast Key ซึ่งตอนแรกจะยังไม่มีแท็บนี้ เราก็ต้องสั่งติ๊กถูกเพื่อให้มันแสดงผล แต่พอติ๊กถูกแล้วยังไม่เห็นว่ามีอะไรออกมา ก็คือให้เรากดอะไรสักปุ่มหนึ่งก่อนนะครับ พอกดแล้วจะเห็นว่าออกมาแล้วนะครับ นี่คือตอนเรากดตัว A กดตัว B กดตัว C กดตัว D ถ้าหากว่าเราคลิกเมาส์ก็จะเห็นว่ามีการคลิก คลิกตรงกลาง ก็นี่คือการใช้งานตัว Add-on ที่ชื่อว่า Screencast Keys เราสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมต่างๆได้ที่แท็บตัวนี้ อย่างเช่นว่าต้องการให้มันแสดงเงา แต่ก็อาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่ ให้แสดงพื้นหลังเพื่อให้เราเห็นชัดเจนขึ้น หรือปรับขนาดอักษรจากค่า default เป็น สิบเอ็ด ก็อย่างเช่นเราเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ ตัวก็จะใหญ่ขึ้น Margin ก็คือระยะห่าง ทั้งหมดนี้ก็คือปรับตั้งค่าได้ตามที่เราต้องการ